ทหารลำปางจัดกำลัง 10 ชุดปฏิบัติการร่วมค้นหาผู้สูญหายกับทุกภาคส่วนด้วยความหวังจะได้พบเจอโดยเร็ว จากกรณีนายธีรวัฒน์ ก้อนคำ อายุ 38 ปี อยู่บ้านเลขที่ 35 หมู่ 14 บ้านวังเงิน ตำบลนิคมพัฒนา อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง ได้เข้าไปหาของป่าและเก็บผักหวานป่า บริเวณริมอ่างเก็บน้ำวังวัว ห่างจากที่ทำการสวนป่าแม่ทรายคำประมาณ 3 กิโลเมตร ตั้งแต่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา จนถึงตอนนี้วันที่ 24 กุมภาพันธ์ รวมแล้วเวลาที่หายไป 7 วัน ซึ่งนับจากวันที่หายตัวไป ครอบครัวและเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องได้ร่วมมือกันออกค้นหา และพบเพียงย่ามสะพายและรองเท้าบูทหนึ่งข้าง โดยมีความหวังว่าจะได้เจอ เนื่องจากบริเวณที่พบสิ่งของผู้สูญหาย ไม่มีร่องรอยและการต่อสู้ ด้วยความเข้าใจถึงความรักและความห่วงหาอาทรของครอบครัวผู้สูญหาย เมื่อช่วงเช้าของวันที่ 24 กุมภาพันธ์ เวลา 8 นาฬิกา โดยนายพลตรีอโนไทยชัยมงคล ผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ 32 ผู้บัญชาการศูนย์บรรเทาสาธารณสุขภัยมณฑลทหารบกที่ 32 ได้จัดกำลังจำนวน 10 ชุดปฏิบัติการ ค้นหาผู้สูญหาย พร้อมทีมแพทย์เดินทางจากโรงพยาบาลค่ายสุรศักดิ์มนตรี เจ้าหน้าที่สารวัตรทหารสนับสนุนการค้นหา พร้อมทั้งเดินทางเข้าพื้นที่เพื่อติดตามความคืบหน้า และรับฟังแผนปฏิบัติการค้นหา ร่วมกับปลัดอาวุโสเมืองลำปาง ผู้กำกับสถานีตำรวจภูธรทุ่งฝาย เจ้าหน้าที่พิทักษ์ป่าไม้ทรายคำ เจ้าหน้าที่ป่าไม้ เจ้าหน้าที่อุทยาน ถ้ำผาไทย กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน อาสาสมัครประชาชน เหยี่ยวไฟป่า และจิตอาสาพระราชทาน อย่างไรก็ตามมณฑลทหารบกที่ 32 ศูนย์บรรเทาสาธารณภัยมณฑลทหารบกที่ 32 จะร่วมมือกับทุกภาคส่วนเพื่อตามหาและค้นหาผู้สูญหายต่อ ไปจนกว่าภารกิจจะสำเร็จลุล่วง และพบผู้สูญหายให้ได้โดยเร็ววัน ขอเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวนายธีรวัฒน์ ก้อนคำ และญาติพี่น้อง ขอบคุณประชาชนที่ฝากห่วงใยและส่งกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงาน และเฝ้าติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิด โดยหากมีความคืบหน้าอย่างไรจะรายงานให้ทราบต่อไป